ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และคลิปนี้แอดขอ 500 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และสามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจผู้แปลไพเฟอรี่ถ้าว่างก็ขยัน ฝากติดตามผลงานกันแปลทางเพจด้วยนะคะ เพื่อนฉันพกเงินมา เอ๊ะ ไหนพกมาเท่าไหร่เอามาดูสิ20แค่นี้เนี่ยนะ นี่ยายกระเพก ตุบตุบ พ่อแม่เธอมีเงินแน่ๆกลับไปยืมเงินมาให้พี่สาวใช้หน่อยสิ พรุ่งนี้เอามาให้ฉันหลังเลิกเรียนยืมไม่ได้ก็ต้องขโมยมา แล้วถ้ากล้าไปฟ้องครูหรือผู้ปกครองแล้วก็ พี่สาวจะไปเล่นกับเธอที่โรงเรียนทุกวันเลย <laughs> กำแน่น เดินผ่าน ฟึบดึง โอ๊ย แกอีกคนพรุ่งนี้เอาเงินมาให้ฉันด้วย พี่อย่าตีหนูเลยนะพรุ่งนี้หนูจะเอาเงินมาให้ <laughs> ดูสภาพมันสิ เธอรู้จักพวกเขาเหรอ ฉันเจอเมื่อวานตอนไปร้านเน็ตน่ะ ฉันขอโทษนะ ฉันกลัวจริงๆฉันใช้เงินไปหมดแล้วฉันหมดหนทางจริงๆนะ เธอถูกพวกเขาข่มขู่ใช่ไหมงั้นเธอก็ควรจะบอกพ่อแม่ไม่ก็ครูสิ ทำไมเธอต้องเรียกฉันมาด้วยล่ะ เธอก็ได้ยินแล้วนี่ถ้าฉันบอกพ่อแม่พวกเขาจะมาหาฉันที่โรงเรียนทุกวันนะ เธออย่าโกรธฉันเลยนะถ้าให้เงินแล้วพวกเขาก็จะไม่มาทำร้ายเราอีก และอีกอย่าง บ้านเธอออกจะรวยนี่นา เอ๊ะ เธอ เธออย่ามาหาฉันอีกนะ เอ๊ะซังจื้อ กลับบ้านไปบอกพ่อแม่เธอซะคนพวกนั้นไม่ได้โตไปกว่าเรา ไม่ต้องไปฟังที่พวกมันข่มขู่หรอกนะไม่มีอะไรต้องกลัว ฉันไปละลาก่อน สังจื้อ ฮะ ฮะ พี่โทรไป10 กว่าสายแล้วนะ ทำไมเธอไม่รับล่ะ พี่ชายเธอไม่ได้บอกให้เธอรอพี่ที่โรงเรียนหรอ พี่ฉันบอกแล้ว พี่ชายฉันขอโทษ เมื่อกี้เธอไปไหนมาน่ะ ตรงนู้น ฮะ ร้านเน็ตเหรอ ใครให้เธอไปล่ะ โทรศัพท์ก็ไม่รับ ถ้าเธอไม่อยากให้พี่มารับขนาดนั้น ก็บอกพี่ชายเธอตรงๆสิ เธอรู้ว่าพี่ชายจนและไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น เอ๊ะ ฉันไม่ได้ งั้นรู้ตัวหรือยังว่าผิดน่ะ ยื่นมือ ฟึบ เอ๊ะ เด็กดื้อตีป้าบเดียวก็เชื่อฟังแล้ว เออ ไม่นะ ฟึบ จื้อจื้อถอยหลังอัตโนมัติ ปริแตก ไม่รู้ว่าจะเอามือไว้ตรงไหน ตัวสั่นงักงัก พี่ชายขอโทษ เราพูดกันด้วยเหตุผลเนาะ ฉันรู้แล้วว่าจะพูดด้วยเหตุผลยังไง พี่อย่าตีฉันเลยนะ อ๋อ